สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้ นำบรรยากาศนะครับ น้ำโขงวันนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีสถานการณ์อะไรมากมายนะครับ เอาบรรยากาศครับ วันนี้ครับ น้ำไม่ขึ้นไม่ลงนะครับคงที่นะครับ ผมเอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับ ถ่ายจากด้านบนนะครับผมนะครับ ข้างล่างก็จะสังเกตเห็นเรือหาปลานะครับผม นะครับ จอดอยู่นะครับ เรือหาปลานะครับ มีรหัสเรือด้วยนะครับผม มีทะเบียนนะครับ วันนี้แดดไม่ออกนะครับ เพื่อนๆครับ ครึ้มนะครับ ฝนตกแน่ๆนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้แม่น้ำโขงถ้ามองขึ้นเหนือก็คือเป็นฝั่งซ้าย นะครับ ตรงนี้เราเป็นเกาะนะครับ เป็นหาดแห่ แล้วก็เป็นแม่น้ำโขง เลยเกาะไปเป็นน้ำโขงที่กว้างกว่านี้นะครับ ถึงจะเป็นประเทศลาวนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะ เป็นบรรยากาศที่ เงียบนะครับผม เงียบสงบ <laughs> มาสัมผัสดูนะครับเพื่อนๆครับ ถ้ามีสถานการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนะครับภัยธรรมชาติ หรือแม้กระทั่ง บรรยากาศที่เงียบสงบนะครับแอดมินก็จะนำมา ให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันนะครับ ติดตามกันเรื่อยๆนะครับผม ครับ วิถีชีวิตของคนแถวนี้นะครับ ก็คือหาปลานะครับ แล้วก็ปลูกพืชผักทำทางการเกษตรตรง กลาง หาดแห่นะครับผมนะครับ หาปลาก็จะเป็น ตกเบ็ด นะครับ ลอยคาย นะครับ แล้วก็มีการตกเบ็ดหลายประเภทนะครับ เป็นเบ็ดคันเบ็ดเชือก เบ็ดต้น นะครับ หลายอย่างครับ แล้วก็เบ็ดฝรั่งนะครับ ก็มีคน มาใส่อยู่นะครับ มาตกเบ็ดอยู่นะครับ บรรยากาศนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองว่าทำไม รกจังนะ <laughs> เพราะมันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีบ้านคนนะครับผม มันเป็นนาซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่า ทางราชการนี้ได้ทำ ระเบียงเขื่อนให้แล้วทำฟุตบาทแล้ว เหลือเพียงแค่ถนนคอนกรีตลาดยางนะครับ แล้วก็บ้านคนยังไม่มีมันก็เลย ไม่มีใครมาพัฒนานะครับ ตรงไหนที่เป็นบ้านคนอยู่นะครับเขาก็จะพัฒนาอย่างนี้นะครับผม นะครับโล่งสะอาดนะครับ ตรงไหนที่ไม่มีบ้านคนมันก็จะรกนะครับ เป็นกระถินเป็น ต้นไม้ต่างๆนะครับสาบเสืออะไรต่างๆนะครับผม แอดมินก็บ้านก็อยู่แถวนี้นะครับ หน้าบ้านตัวเองก็ ปลูกกล้วยน้ำว้านะครับผม โอเคนะครับ วันนี้นำบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม